พี่น้องครับบ้านบักเผาไหม สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้ยมันบ่เศร้าแล้ว
ตรงนี้ถ่ายรูปเต็มบอล
อือหือ พี่น้องเมืองปลาปลานี่ปลาอะไรอ่ะปลานินปลาทับทิม
มี คือชาวบ้านน่ะ
อ๋อ
ชาวบ้านเขาจะเอาปลามาขายป่า
อันนี้คือบ้านป่านะครับบ้านป๋านึก
แล้วป่าก็จะ จะรับซื้อหมดแล้วก็ปล่อยลงแล้วก็ไม่กิน มันมีครั้งหนึ่งเจ้าแม็กกับ กับลุง
ลุงเพชร
ลุงเพชรมากินของป่าไป
ปลาปลานินปลาในนะครับพญาหยีเจ็ดมณีมาทั่วบ้านปลา
ว่าอีหลี
นะครับ
ศาสนา
อ๋อปลาไหล
ที่นี้จะขายบ้านพร้อมที่ดินพร้อมหนี้และสิน
เออ แต่อยู่แห้ง
ไม่ขายหรอกไว้ให้ใจเกินร้อยมาพัก
น่าอยู่เด้อพี่น้องครับ
นี่นี่ป๋าต่อ นี่ป๋าไอเดียป๋าคิดเองทำเองนะ เดี๋ยวให้ดูพร้อมสี่ป๋าจะทำให้ดู
อันนี้มีบัวพร้อม อุ้ย มีบักซีดาพร้อม สุกไปนะ
นี่ไงเจมส์บอลเจมส์บอลไปทำที่บ้านได้นะ
อ๋อ แล้วเปิด น้ำมันก็จะลงตรงนี้ไหมครับ
ใช่ นี่
นี่ไง
อันนี้คือเราใช้โซลาร์เซลล์
อืม
อันนี้ป๋าซื้อมาห้าพันน้องๆใครก็ได้นะ ชุดนี้ ชุดนี้ห้าพันแต่ชุดนี้ลงมาเนี่ยแปดทั้งหมดใช้เงินแค่หมื่นกว่าบาท เราสามารถใช้น้ำได้ตลอดทั้งสวน
อ๋อ
โดยที่เราไม่ต้องอะไร ไปน้องๆคนไหนที่คิดจะไปทำอะไรนี่
ไม่ต้องเปลืองค่าไฟด้วย
ไม่
มันเป็นโซลาร์เซลล์ด้วยพี่น้องนี่ครับ
ถูกมันเก็บ เก็บได้เบิด อันนี้ป่าที่แรกอ่ะนี่
ป้าเจาะบาดาลตรงไหนนี่
นี่ไง ที่แรกอ่ะที่แรกอ่ะ
อ๋อ
มีคนมาจะเอากระป๋าจะเป็นแสนนะ
อืม
ทำโซลาร์เซลล์ป๋าก็เลยไม่ตัดสินใจ เพราะว่ามันดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะป๋าก็เลยใช้ของตัวเองนี่แหละคิดเอง
อืม
ก็เลยไปที่อะไรนะ ไปไทยวัสดุตึ๊บตึ๊บตึ๊บจ้างคนมาต่อแป๊บโอ้หรูเลิศเลิศ
ทำอะไรดีแห้ง
เลิศยังไม่ค่อยดีหรอกเพราะว่าฝนมันตกมันไม่ได้ตัด เจมส์บอลต้องมาหน้ามีผลไม้ออกนะ
เดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวเขาจะไปเอาบักเปล่า
ใช่ เราถ้าเราไม่ใช้เราก็ใช้ปิด
อ๋อ
ใช้ปิด มันก็จะหยุดอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดไม่มีแสงเราใช้ตัวนี้ได้
อืม
แล้วมันวิ่งไปถึงบ้านหลังที่ที่เจมส์บอลนอน น้ำไม่ถึงนู่นเลยนะพอปลาใช้ระบบเรียนดัน
จุม
โอ้ยมักมีออกแล้ว
บักมีกับเอ้ามีต้นน้อยๆก็ออกหน่วย
เริ่มออกแล้วผลไม้นี่อุ้ยอ๋อเริ่มออกแล้ว อันนี้เอิ้นทำบักหมี่แล้วมั้ง
ทำบักมีนี่ป่าลูกใหญ่แล้วนี่ สุกแล้ว
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้ยายหยีกินเป็นคนแรกเหรอปลอดสารพิษนะจ๊ะ ดูก็รู้ว่ามันเน่าแค่ไหนเนี่ยนี่ ไม่มียา
หนูมันมีแมง
ว่ามีแมงดอกนี่มีแมงจังไงไม่ได้ฉีดมันนะ
อ๋อ
ธรรมชาติต้องมาดูมะม่วงนะอร่อยไหม
โอ้มันกรอบ
ปลาในนี้เยอะนะ
เยอะมีตัวมีแต่ตัวใหญ่
ใช่ไหม
อืมเดี๋ยวไปผ่าดีกว่าเพราะว่ามันเจ็บฟัน
เอามะพร้าวอีกลูกไหม
เดี๋ยวเจ็บปากมาเปล่าไหม
เอาไหมหวานนะมะพร้าวน้ำหอมด้วย
เอ้ยก็จะถึงใจละตัว
ๆมัน มันแก่ไปครับนี่
ไหนกินได้เลย แต่ว่ามะพร้าวนี่จะกินได้แต่เฉพาะ
น้ำ
น้ำเนื้อกินไม่ได้ เพราะเนื้อป่ากินเอง
อ่
อ๋อ
ป่าชอบกินเนื้อป่าไม่ชอบกินน้ำ
ะ อ่ะ
โอเค
ลืมกันไป
โอเค
มาออกมากินน้ำ
เออ
ขึ้น
กินมาได้
เอามีดมาก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเอามีดมาให้เดี๋ยว
บรรยากาศดีมากเลย
ให้มีดเดี๋ยวเอามีดมาให้ไม่ต้องเดินนะยืด
สระเอ้ย
กินไม่ได้
ไอต้นมะพร้าวริมสระแบบดีเวอร์
โอเคพี่น้องเข้าที่รักเราบักเผา
มีมีดยามยาวอยู่ไหนวะ
แป๊บนึงครับ